ของคุณธนานันท์เป็นหมูปิ้งผมมีหมูกระทะครับ
ครับ ครับผม
ก็จากสถานการณ์โควิดแบบนี้แหละครับหลายธุรกิจก็ต้องปรับตัวนะครับ
ครับ
ร้านหมูกระทะ ปกติแล้วเราตักเนื้อตักหมูตักของสดมาแล้วก็นั่งทานที่ร้าน
อืม ครับ
ร้านนี้ครับชื่อร้านหมูกระทะ ร้านดีเด่นนะก็เลยปรับเปลี่ยนให้ตักแล้วก็เอาไปทำเองที่บ้านแล้วก็ขายถูกหน่อยนะครับเนื้อย่างหมูกระทะเป็นของสดทุกอย่างนะครับขายเพียงกิโลละ100
ครับ
บาท พันตำรวจโทเอกรินทร์สิกขากูลรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองปลือครับเปิดร้านดีเด่นเนื้อย่างหมูกระทะนี่โอ้โหป้ายใหญ่มากฮะสีแดงสะดุดตา ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะซื้อของกลับไปทำเองที่บ้านนะครับแล้วก็ขายถูกครับมีให้เลือกเยอะเลยฮะ กิโลละ100 บาทมีทั้งหมูทั้งเนื้อของสดเนี่ยในถาด กว่า 20 อย่างด้วยกันครับแล้วก็มีน้ำจิ้มแถมให้ด้วยนะครับน้ำจิ้มก็มี3แบบมีน้ำจิ้มเนื้อย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสุกี้ก็มี แถมผักให้ด้วยครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับปนๆกันได้เลยนะฮะกิโลละ100 บาท บางคนก็ซื้อกลับไปทำหมูกระทะบางคนก็ซื้อไปทำชาบูนำไปทำยำกันบ้างทำได้หลายอย่างนะครับ เน้นความสะอาดและก็ความสดครับจัดวางบนน้ำแข็งนะครับแล้วก็บางอย่างเนี่ยใส่ไว้ในห้องเย็นไว้ในตู้เย็นครับลูกค้าที่จะเข้ามาซื้อก็จะต้องผ่านจุดคัดกรองด้วยแล้วก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับพอเปิดรูปแบบนี้ลูกค้าก็มาอุดหนุนเยอะนะครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยสะอาดแล้วก็มีความอร่อยครับมีความสดราคาไม่แพงด้วยครับกิโลละ100 บาท